สิเป็นหนึ่งสองสามอย่างผู้หนึ่งขับรถอ่ะเบิ่งบ่ได้ดอกกล้องนะอุ้ย
แสงไส้อีก
<laughs> ให้เพิ่นแซงไปรถเขาไปเขาบ่ได้ไปเฝ้า
เนาะพี่น้อง น้องเต๋เป็นคนละคนละขับด้วยพี่น้องน้องเต๋ว่าไม่ได้ให้ยายนุ้ยว่าแทน ไปไปไปจุดมุ่งหมายคือที่ไหนจ้า
แวงน้อยจ้า
แหวงหน่อย แหวงหน่อยเด้อพี่น้องแหวงหน่อยเด้อ เด้อผู้ใดที่มาร่วมเดินทางกับน้องเต๋กับยายนุ้ยหัวล้านกันมาเด้อจ้า ไปไปไป
ว่า เจ้าก็ตั้งกล้องขึ้นเลยสดเป็นยายช่องเจ้าแม่
เออ
ไล่สุดเลยเบอร์ไล่สุดเลย <laughs> เพราะเมื่อนี้ข่อยไม่ได้ขึ้นไล่สดอยู่แล้วเพราะข่อยขับรถก็มีธุระต้องไป ก็จะไปไล่อยู่บ้านเพื่อนกับบ่คือพี่น้อง
เดี๋ยวเยอะเนี่ยเดี๋ยวเยอะหน่อยดาเดี๋ยวเยอะหน่อยสิขึ้นไล่สุดจีพี่น้องอืม มา
ไปไป เอาผู้ใดสิว่าจ้างกันเตยกับจ้างได้จ้าเด้อจ้างเฮ็ดหยังก็ได้เด้อพี่น้อง
ขับรถทั่วราชอาณาจักรพี่น้องรับจ้าง ไปได้ทุกหม่องพี่น้องเอ้ย
ว่าได้จ้างเนาะ
มาแต่จ้างรถพวกเจ้าเด้อรถน้องเตยบ่มี
ต้องเตยว่ามีรถเด้อจ้ารถพวกเจ้าเอง ผู้ใดบ่สะดวกขับให้เตยขับให้ได้เด้อจ้าพี่น้อง ใบขับขี่มีเด้อจ้าบ่ได้ซื้อเอา สอบมาเด้อจ้าใบขับขี่สอบมาเด้อพี่น้อง ขับรถตามใจอันตามใจเจ้าของรถเด้อจ้าไปเร็วก็ได้พี่น้อง
เจ้าของรถเถ่าเดียว
เจ้าของรถเถ่าค่ะก็ให้ไปไว้จนพี่น้องผู้อยู่ทางหลังกับมี
ของรถเถ่ารถรถเพิ่นก็เถ่าเนาะพี่น้องก็เลยไปไว้ไม่ได้เนาะ
ไปไว้ก็ได้จ้ะค่อยไปเขาจ้ะ
ไปไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
แมนจ้า
คือพ่อคำมวณละ ไปเรื่อยๆคือพ่อคำมวณละ ห้ามก็จอดเสาเนาะ แล้วแต่เราเขาเป็นคนขับเนาะ
รถเจ้ากับซ้ำแล้วขอยเป็นคนขับจ้ะ
รถเจ้าก็จ้าไปเป็นคนขับเนาะ บอกให้น้องว่าว่าหัวม้วนกันไป
จ้า
ไปเรื่อยๆนะจ้า
ผู้ใดว่าจ้างไปใส่กันไปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเมื่อนั้นไปสร้างตัดผมเมื่อนี้เป็นคนขับรถเนี่ย
เออ
หมู่บ้านนี่เป็นแม่ค้า
เป็นได้ทุกอย่างเพื่อเธอ
ได้หัวแล้ว
อ่า
เมื่อก่อนเมื่อวันก่อนเป็นสร้างตัดผมพี่น้องจ้ามือนี้เมื่อวานนี่เป็นแม่ค้าขายส่ง
แต่ยังว่า
มื่อนี้เป็นคนขับรถจ้า
แต่ยังว่าเป็นได้ทุกอย่างเพื่อเธอ
ว่าแต่จ้างพี่น้องจ้า
อ้วน ลูก
ลูกๆรอกินอยู่ค่ะ ลูกๆรออยู่เด้อพี่น้อง จะน้อยก็ถึงขนาดเห็ดก็สิไปขึ้นไปเก็บเห็ดมาขายจ้า
เก็บเห็ดหาน้ำใหม่ซะแล้วไว้อะ
เฮ็ดได้อยู่เด้อเก็บเห็ดก็ได้เห็นว่าก็ได้มานอยู่เด้ แต่ว่าส่วนสิได้ก็เกือบเป็นล้มพุ่นเลยเว้ย
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ยืนด้วยไปหาปลาสองมือซ้อนพี่น้องเอ้ย แดดเผาวัด
เติมน้ำมันป่ะคะ
เติมสิคะ
เติมน้ำมันครับ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเด้อ ฝากช่องไอ้ฝาก ฝากเพจส่งหัวน้ำเด้อจ้าเด้อผู้ใด
ครับ ขับรถอยู่กับขายของเลยพี่น้อง
จ้าน้องเตยขับรถอยู่กับขายของ หกกับเจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ด <laughs> มาเป็นระยะพี่น้องมาเป็นระยะเออ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อสมเนื้อสมหมูเด้อจ้า
อ่า
ขายของไปน้ำมันขับรถอันนี้เพื่อนกระจ้างมากอะ กระซอยหลายๆทางจ้าพี่น้องจ้า
เออ
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
หาตึ้งกันไปเนาะพี่น้องได้หาได้สิบ
ขึ้นกันไปจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หาได้สิบก็ได้ให้ลูกให้เต้าได้กินเนาะพี่น้อง
ทักไปที่เพจสมหัวขมอทักไปไว้เด้อจ้าเดี๋ยวมื้ออื่น อ่าทำการจัดส่งสินค้าให้พี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ทันอีหลีมีมื้อนี้มีธุระด่วนอีหลีพี่น้องขออภัยหลายๆ
น้องเตยก็ ขออภัยมาไว้นะช่องยายหนุ่ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เนาะผู้ใดอัน รู้จักกัน เอฟ ซี ในห้องกันผู้อ้วนบ่เข้ามากะ บอกหมู่ต่อๆกันไปนะเด้อจ้าบอกกันไปเอาคนไทยยังเป็นตาแซ่บแซ่บมากินข้าวเช้า
ลูกชิ้นทอดหิวข้าวด้วยล่ะ
หิวข้าวด้วยฮะ
อยากกินตำบักหุ่งอย่างยาย อัน อยู่แว้งหน่อยเพิ่นมีสิน กล้วยตากแดดขายบ่ เพิ่นมีสินกล้วยทอด
จังว่า
บ่คืออยากกินเนี่ย
อ่ะ เนาะพี่น้อง เดินทางไปเรื่อยๆจ้า ซื้อตำบักหุ่งกินนี่เพียง
อู้ยพี่ได้ใบตอง
จอดรถเอาน้ำทางความเหมือนเขาอ่ะ
เราเราอู้ขางวัดกะไร
ขอวัดวัดไปขอวัดเขาไปขอวัด
ขางวัดกะไร
แล้วไปเขาขอหลวงพ่อ ขากลับเขามาขอซื้อไปตองหลวงพ่อบูชาเออ
บูชาเนาะเออบูชาน้ำหลวงพ่อเนาะแม่นเที่ยววะ
บูชาไปตองนั้นหลวงพ่อสี่กิโลสิใช้รถไปเลยเขาอ่ะ
บูชาไปบ้านพ่อ
เนาะพี่น้องหาไปเส้นวัดนอกกันพ่อไปตองเขาก็
โอ้ยปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะส่วนใบตอง
ซื้อเกียร์ปูไปตองแม่สอนไปตองเพื่อนละบ้านเนี่ย
ของเขามันคือบ่งามปะ
มันแรงเห็นเขาบ้านเขาดอกของเพื่อนก็แรงอยู่ดอกว่าเลี้ยงแต่ว่า ขอบคุณสิบห้าท่านที่อยู่ด้วยกันนะจ๊ะเด้อ สิบนาทีแล้วพี่น้อง อย่าลืมนะจ้าใครมีแนวทางอย่างดีๆกะ แนะนำเข้ามานะ ได้นะจ้าเพื่อไอ้พี่น้องป้องไปเขาอยู่ในห้อง เพิ่นสิได้เอาไปคำนวณเนาะพี่น้องอย่าลงมือลงเว้นเด้อมื้อนี้พ่อแม่นจ้ามืออื่นมืออื่น จัดไปจ้ามืออื่นน่ะ ตอนมืออื่นก็สิเป็นมือเนาะพี่น้องเนาะ คำนวณไปจ้าหกกับเจ็ดจ้า
ซุปเลือดสมูน้ำจ้า
สุกเนื้อสุกหมู
หมูแดดเดียวจ้า
เนื้อแดดเดียวน้ำมันเหลียงนะพี่น้องเนาะ
เหลืองเหลืองเหลืองมันเป็นเหลือง
น้ำมันเหลือง
อืม
เย็นหนึ่งบอกไปสองเองได้เย็นหนึ่ง
นี
อยู่สั้นๆ
่ ทางแยกไปแวงน้อยค่ะ
พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องก่อนทาง เดี่ยวทางแยกแล้ว
ทางแยกไปแวงน้อยพี่น้องจ้า
ออกจากคอนสวรรค์เนาะพี่น้องออกสวรรค์คอนสวรรค์ ทางชนบทหมายเลขเอียงผมก็มึงเนี่ยอ่านมาทัน เลี้ยวซ้ายพี่น้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอำเภอพ้นมาสั่นมันมา
ซ้าย แมนค่ะอำเภอพลค่ะ
ก่อนที่ฮอดอำเภอพ้นอำเภอพ้นสามสิบแปด
อำเภอพลพี่น้องจ้า
เออก่อนที่ฮอดอำเภอพ้นก็จะเป็นแวงหน่อยละพี่น้อง
จ้ามาทางลัดเนาะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสิบสี่ท่านที่อยู่ด้วยกันกับยายนุ่นหัวล้านขอบคุณหลายๆจ้าย่างเหนียวแน่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ยายนุ่ยตลอดมา ทุก บางท่านบาง บางท่านบางคนเบิ่งกา
นี่แวงน้อย
แวงน้อยสิบเจ็ดกิโลค่ะ
แม่ค่ะลัดมาเหรอ
เบิ่งกับเขามาเบิ่งให้ยายนุ่ยทุกคลิปกับเรื่องเม่น มีแต่ดีๆล่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้าแม่ยายนุ่ยเฮ็ดคลิปบ้านๆเพิ่นก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณกันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนเลยจ้าเด้อ คลิปบ้านๆคลิปหาอยู่หากิน ของยายนุ่ยเนาะ เดี๋ยวฝนตกมากับสิ่งนี้กับสิ่งนี้คลิปอันหาน้องไม่หาเฮ็ดขึ้นภูไปให้ละพี่น้องอันล้อชมล้อติดตามให้ยายนุ่ยในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่ยหัวล้านน้ำแน่จ้า จ้ายายนุ่ยหัวล้านก็ แบบแบบ อยู่กินแบบบ้านบ้านแบบบ้านนอกเขานี่นะพี่น้องเนาะ
แห้งๆกันเนาะ
อืม หากินไปพี่น้อง หากินซ้ำเพื่อนบ้านล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็ได้เนาะจ้า นี่หัวล้านก็ ไม่ได้เกิดมาในมาธุระกับน้องเตยเนาะมันจ้างขับรถน้องเตยขับรถ แต่มาน้ำกันนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ แนวทางเด้อพี่น้องแนวทางหกกับเจ็ดจ้า ไปเรื่อยๆจ้าบอกเป็นระยะระยะนะคะผู้ใดมาส่งจังหวะก็ได้ยินเด้อพี่น้อง หกกับเจ็ดหกกับเจ็ด
ขับแล้ว
ข้ามสะพานสีแล้วพี่น้อง้
โอ ยน้ำซีคือแห้งครับเจ้า
น้ำสีแห้งบ่เห็นหมุนโซโวเลยพี่น้องบ่เห็นเลย
แห้งไปเลย อ๋อน้ำน้ำชีแห้งมากเลย
ข้ามแล้ว ข้ามแล้ว ก็ให้เบิ่งทางน้ำเนยยายนุ่ยเจ้าของงามอยู่ดอกค่ะ